สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ
พบกันใหม่อีกแล้ว
เชิญเลยครับ เชิญเลยครับ
คิดถึงอาจารย์เลยทำมามีคำถามมาหาอาจารย์
โอ้ขอบคุณมากขอบคุณมากเลยครับ แฟนคลับเปล่าครับ แฟนคลับ
yes yes
อ๋อครับ เชิญเลยครับ
มีชาวต่างชาติมาถามผมว่าเนี่ย
อืม
ค่าใช้จ่ายต้องห้ามนะหมายถึงอะไร
อืม
ก็ตอบว่าไงดีครับอาจารย์
อันนี้เราก็ต้องไปอธิบายให้ชาวต่างชาตินะครับ ที่บางทีเขาก็ข้ามน้ำข้ามทะเลนะครับ มาลงทุนในประเทศไทยเรา เอ่อ เพราะว่าตอนที่เขาจะเข้ามานะครับ เราก็ไปจีบเขาละครับ มาให้ลงทุนในประเทศเรา เอ่อ ทีนี้เราก็ควรจะให้ความรู้ว่าในประเทศไทยเราเนี่ยมีกฎหมายเนี่ยในเรื่องไหนในการทำธุรกิจบ้าง ตัวหนึ่งก็คือในตัวภาษีเงินได้นิติบุคคลน่ะที่ต่างชาตินะครับมาลงทุนในประเทศไทย แล้วจะต้องเสียภาษีจากกำไรสุทธิอ่าสมมุติผมบอกว่าเกิดจากฐานรายรับหักด้วยรายจ่ายเนี่ยทีนี้ด้วยความเคารพนะครับ บางทีจะว่าแต่ชาวต่างชาติเลยครับ คนไทยเองเนี่ยบางทีก็ยังไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับว่าไอ้คำว่ารายจ่ายที่ฉันจ่ายไปจริงเนี่ยแล้วทางสรรพากรบอกว่าไม่ใช่รายจ่ายเนี่ยมันก็พูดกันไม่รู้จบอะครับว่าว่าใครเข้าใจผิดกันแน่ หรืออาจจะส่งสัญญาณไปบอกว่าเอ๊ะเจ้าหน้าที่ประเมินฉันโดยไม่ชอบหรือเปล่า เพราะฉะนั้นมันมีกติกาอยู่ก็คือในตัวที่เป็นประมวลรัษฎากร ประมวลรัษฎากรเนี่ยจะระบุไว้ในเรื่องของตัวรายรับกับรายจ่ายเนี่ยหรือรายจ่ายต้องห้ามนะครับ รายรับบางตัวเนี่ยนอกจากที่ไม่ยอมให้เป็นรายจ่ายบางทีทางสรรพากรใจดีนะครับ สามารถลงรายจ่ายได้เพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมนะครับ อันนี้ก็ต้องไปอธิบายให้ท่านผู้ประกอบการที่เป็นชาวต่างชาติได้ทราบด้วย ทีนี้ในตัวความหมายของรายจ่ายต้องห้ามเนี่ยมันหมายถึงว่าทางตัวคนที่มีอำนาจในการออกกฎหมายเนี่ยนะครับพิจารณาดูแล้วว่ารายจ่ายประเภทตรงนี้มันมีผลทำให้ทำให้ตัวการจัดเก็บภาษีเนี่ยมันไม่สมบูรณ์ หรือมันอาจจะทำให้กิจการเนี่ยไม่ระมัดระวังในการจ่ายประเภทนี้ การที่กิจการไม่ระมัดระวังจ่ายในประเภทรายจ่ายที่รัฐให้อาจจะให้แบบมีลิมิตจำกัด ไม่ให้เลย ให้แบบมีลิมิตจำกัด เช่นค่ารับรองให้จุดสามเปอร์เซ็นต์ของรายได้หรือทุนจดทะเบียนแล้วแต่ตัวไหนจะมากกว่า อันนี้คือให้แบบมีลิมิตจำกัดนะครับ ในกรณีที่เป็นสิ่งของไม่เกิน สองพัน บาทต่อชิ้นต่อคน หรือมูลค่ารวมต่อปีไม่เกิน สิบ ล้านบาท อันนี้เป็นค่ารับรอง หรือค่าใช้จ่ายบางตัวเนี่ยนะครับ ไม่ให้เลย เช่น เบี้ยปรับและเงินเพิ่มทางภาษีอากร ทุกอัตราภาษีภาษีทุกตัว ถ้าเกิดว่าทางสรรพากรพิจารณาดูแล้วว่าผู้ประกอบการเจตนาที่จะหลบหลีกเลี่ยงภาษี เพราะฉะนั้นเบี้ยปรับกับเงินเพิ่มทุกตัวนะครับ ไม่สามารถมาลงเป็นรายจ่ายทางภาษีอากรได้ แม้นคุณบอกว่าคุณจ่ายไปจริงๆนะ ไม่ให้ครับ ตรงนี้ เพราะว่าจะไงฮะ วัตถุประสงค์คือไม่อยากส่งเสริมให้ผู้เสียภาษีเนี่ย นะทุจริตนะครับ หรือเสียภาษีไม่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นก็จะตัดสิทธิ์ตรงนี้ไป เพราะฉะนั้นตัวรายจ่ายต้องห้ามเนี่ยสิ่งที่สมบูรณ์คุณต้องไปดูในมาตรา หกสิบห้า ตี หกสิบห้า ทวินะครับ ก็จะเขียนไว้เป็นข้อๆเลยนะครับ อย่างชัดเจน ตรงนี้ต้องมาศึกษาดู และคุณก็ไปศึกษาดูว่ารายจ่ายบางตัวเนี่ยนะครับ ก็อนุญาตให้ลงได้เพิ่ม หรือรายจ่ายบางตัวเนี่ยไม่ต้องถือเป็นเงินได้นะครับ ก็ มี เพราะฉะนั้นตรงนี้นักบัญชีเองหรือผู้สอบบัญชีเองก็ต้องไปให้คำแนะนำกับผู้ประกอบการครับ ขอบคุณมาก สวัสดีครับ